จะเป็นบรรยากาศหน้าแหลมพรหมเทพนะครับ ตอนนี้ผมได้อยู่แหลมพรหมเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จะเป็นหน้าป้าย จุดเช็คอินถ่ายรูปกันนะครับ ของแหลมพรหมเทพ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเพื่อนๆทุกท่านขึ้นไปด้านบนนะครับไปจะดูพระอาทิตย์ตกดินก็ช่วงนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับ วันนี้ก็คนเยอะพอสมควรนักท่องเที่ยวมา นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันวันนี้ก็วันหยุดนะคนเยอะอยู่ พาไปดูบรรยากาศชมวิว ด้านบนนะครับ โอ้ได้เห็นพระอาทิตย์เต็มๆเลยเมื่อกี้ฝนตกหยุดไปโชคดีมากเลย วันนี้ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินแล้ว บรรยากาศคึกคักดีมากเลย
ของจริงสวยมาก
ไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับเพื่อนๆนักท่องเที่ยวก็มา เช็คอินมาถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกกันนะครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะ เพื่อนๆท่านใดมีโอกาสได้มาก็แวะมาที่แหลมพรหมเทพนี้ได้นะครับ มาสักครั้งจะไม่ผิดหวังนะ อันนี้บรรยากาศรอบๆเออน่าถ่ายรูป ตอนนี้เราเดินขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสักการะ ท่านกรมหลวงชุมพรนะครับ เดี๋ยวไปกราบสักการะขอพร ที่จุดประภาคาแหลมพรหมเทพนะครับ ผมก็จะมาสักการะขอพรนะครับ นี่นะครับจะเป็นประภาคากาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพนะครับ จุด เช็คอินจุดชมวิวจุดพระอาทิตย์ตกนะครับ ตอนนี้อาคารก็อยู่ในระหว่างการปิดปรับปรุงนะครับ ก็ให้ชมได้ถ่ายรูปภายนอก นี่ผู้นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านพาเพื่อนๆไปดู ด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะเดินลงหน้าผาตรงข้างล่างที่เป็นเป็นยอดแหลมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นไงครับวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรเลยนะฮะ ดูดิครับ บรรยากาศดีนะฝนเพิ่งตกไป ไม่รู้ว่าจะได้เห็นพระอาทิตย์หรือเปล่าเหมือนมองไปทางนู้นก็มีเมฆฝนบังอยู่ไม่รู้จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินมากน้อยแค่ไหน <laughs> มีแต่เมฆฝนข้างหน้านู้นนะ ไปดูบรรยากาศด้านล่างเลยนะครับ เราจะพาเพื่อนๆเดินลงไปข้างล่างนะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าผาชันใช้ความระมัดระวังในการเดินนิดนึงครับ ระวังลื่น นี่นะครับเป็นทางลงไป แหลม ด้านล่างนะครับทางก็จะ ลำบากนิดนึง แต่จะมาดูจุดที่สวยที่สุดเราก็ต้องทนนะครับ เพื่อที่จะไปเจอบรรยากาศไปเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะ ดูทางเลยครับเพื่อนๆโอ้โห ให้เราไปดู ตะลุยทาง จุดชมวิวแหลมพรหมเทพกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศกันเลย ระวังลื่นตรงนี้นะ
ระวังลื่นนะมึงตรงเนี้ย
หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะครึ่งทางแล้วแหละ
ไปเด้อ
อะไรนะ
เมื่อกี้พี่อาร์มลงอ่ะได้แต่ขึ้นเนี่ยจะไม่ยังไงวะ
ขึ้นก็ ค่อยๆไปเดินทีละเรื่อยๆเหนื่อยก็หยุดพัก แต่ใกล้ถึงแล้วนะครับ ทางนี้เริ่มสวยแล้ว ดูนะครับเพื่อนๆ โอ้บรรยากาศสวยงามมากเลย โอ้ ดูบรรยากาศเพื่อนๆโอ้โหนี่เราลงมาจากข้างบน <laughs> นู่นนะครับ นี่เราลงมา โอ้ดูดู นี่นะครับ ก็เป็นจุดปลายแหลมพรหมเทพแล้วนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นหน้าผาหิน มีนักท่องเที่ยวหลายคนก็มาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศนะครับมาเช็คอินเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก สวัสดีครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกท่านมายันอ่าวปิเละลากูนนะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยนะน้ำเขียวมรกตเขียวใสงามสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปเหมาเรือหางยาวถ่ายรูปกันหลาย ลำเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆ จุดนี้จะเป็นหาดที่ นำนักท่องเที่ยวเอาเรือหางยาวมาจอด ให้ลงน้ำแล้วก็ถ่ายรูปกันนะครับ นี่วิวก็จะสวยมีริมหน้าผา สูงเชียว เป็นเขาหินสวยเลยแล้วก็ มีหิน ให้เราถ่ายรูปนะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับกำลังเดินไปยันหาดมาหยานะครับวันนี้คนเยอะมากเลยครับเป็นหน้าเรือเป็น นี่นะครับ จะเรือมาถ่ายลง โอ้โหคน เท้าเข้าไปนะ ไม่รู้อ่ะ ใช่ว่าเขาขอตังค์เอามาว่า เขาอุทยาน หน้าตาเหมือนต่างชาตินะพวกนี้
เหมือนเขามาทำเรือลำเดียวกัน
อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place.
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเกาะพีพีดอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ก็มา พักกินข้าวที่ เกาะพีพี คนเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ล่าสุดเนี่ยเกาะพีพีคนเยอะมากเลย วันหยุดยาวช่วงนี้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยนะ มาเที่ยวได้ ตอนนี้ผมกำลังพาไปศูนย์อาหารที่ทางกรุ๊ปทัวร์เขาจัด มาให้พักกินข้าวกลางวันกันนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าตาอาหารกันเลยนะว่าจะเป็นยังไง ที่นี่จะเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ มีให้เลือกทานหลากหลายแล้วเมนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไก่อย่างเดียวนะครับพวกนี้ จะ มาดูฝั่งนี้มัสมั่น สปาเกตตี้นะ ผัดวุ้นเส้น แล้วก็ข้าวสวยปกตินะ หน้าตาศูนย์อาหารก็จะประมาณนี้นะครับ ที่นี่ดีอยู่นะ ถ้ามา จองทัวร์มาเที่ยวพีพีเนี่ยเกาะปิเละลากูนนี่ก็จะได้เป็นศูนย์อาหารอย่างนี้เลยนะ กิน ข้างบนนี่ก็จะเป็นเกาะเป็นที่พักนะ ข้างบนฝั่งนู้นเลยเป็นภูเขา ตรงนี้ห้องน้ำบริการนักท่องเที่ยวนี่ก็จะ สามสิบบาทต่อครั้งนะ แต่ถ้าเรามีตัว wristband ตัวเนี้ย นำเที่ยวเราไม่ต้องเสียนะ เราเข้าได้ฟรี
ไม่ใช่กัดเพื่อน
เพราะว่าเขา
ไม่ใช่มันมันจะกัดทั่วนะ
จ่ายให้เราหมดแล้ว เราก็เข้าได้เลย ผมขออนุญาตทำธุระส่วนตัวแป๊บนึงนะครับ มีคาเฟ่ ให้เราเลือกกินเลือกชิมกันได้ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เยอะพอสมควรนะฮะช่วงนี้